การสวัสดีทุกคนอยู่ผม ShoichiSaMa วันนี้อยู่กับไอ้แก๊งเดิมครับกับเกมเดิมครับเกมเดิม map เดิมครับ Roblox map พีชัวครับ มาแล้วเราจะไปเริ่มงานกันเลยวันนี้เรามีเด็กใหม่มาครับเด็กใหม่มาเริ่มงานครับเป็นไงครับเด็กใหม่คุณสอนงานหน่อยครับคุณยาสอนงานเขาหน่อยครับ สอนงานเขาหน่อย
เอ้ย คนนี้ชอบเพื่อน คนเจ๊เพื่อน
ไหนไหนปุ๊บไหนมาไหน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 
ผู้ใดพร้อมยังเฮ้ยเดี๋ยวฟังเรียกแถวแถวตอนเลยสี่ครับพระเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What the
Nope. <laughs> มึงไม่ด่าคนตีสี่พ่อมึงมีสองสามคนดิ
เดี๋ยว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 ก่อนอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิ ครับผม นักศึกษา
ทั้งสามพ่อมึงเลย
โอ้ย
เอาพร้อมยังไปพร้อมไปเลยมันนักศึกษาไปทหารอะไรของมึง
มารับคำชี้ได้จากรุ่นพี่ครับรุ่นพี่สอนผมหน่อยครับรุ่นพี่
ตามข้าพเจ้ามาไอ้น้อง เปิดตู้ครับ
เดี๋ยวกูจะสอนเขาตัวเองเพื่อน
เปิดตู้ครับแล้วก็เอาตู้เอาพวกของพวกนี้จะเป็นเงินได้ แต่ว่าจะได้ซื้อของกันแหละ เปิดตู้แล้วมันจะมีของให้เจ้าเก็บเฮ้ยกดยากวะ สอนมึงสอนงานเขาเป็นกดยากที่หาย
คิดว่ามันกดยากเหรอกูกด
มึงเห็นตู้นี้ไหม มึงเห็นตู้ไหมนี่เข้าไปแอบได้เวลามีตัวอะไรมามึงฟังเสียงด้วยมันจะมีตัวอะไรมาพวกกูจะวิ่งเข้าตู้ทันทีกูไม่บอกนะ
โอ้โห กูยึดเลย กูยึดเลยกูยึดเลย
ตู้มันเปิดเปล่าวะ
เร็วๆเข้ามาแล้วนี่เข้าไปหมดแล้วนี่
กูเล่นง่ายเหรอเฮียในโทรศัพท์เนี่ยอีเวน
เชื่อเพื่อน
เออหน้าอะไร
เออ รู้ไหมกว่ากูจะหลบได้ไอ้เฮีย กูต้องกดตู้ไอ้สัส ไม่เหมือนในโน้ตบุ๊กไอ้เหี้ยแม่งกด E มึงเข้าไปเลยอีเวนเอ้ย
ไปเถอะ ลองดีทุกคนก็ใกล้ขีดอันตรายแล้ว เว้ยเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
โอ้ เตะหาตู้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 
ไอ้เหี้ย โอ้โห
มันมาแล้วเต้มันมาแล้ว
เฮียผู้มีประสบการณ์
เตมไป
นี่จ้า
เตมาอย่าง
ออกไปออก
ไอ้เหี้ยโคตรมืดเลยทีนี้
เตะรอดเตะรอด
โคตรมืดเลยอยู่ไหนเนี่ย
มึงอยู่ไหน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 
อยู่ไหนกัน ไม่เคยภาษาสักคนเลยเหี้ย
เห็นแสง เห็นป่ะเห็นป่ะกูอยู่ของแล้วกู
มึงอยู่หลัง
อยู่กับมึงอยู่กับมึงละ
มึงเดินตรงมาเรื่อยๆไอ้สัส เห็นกูไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงเดินเดินชิดมาจะมีแสง
ตรงมาตรงมาเร็ว เตมาเร็วเออโอเค
กูจะบอกอะไรให้นะคือเมื่อกี้พวกมึงแย่งตู้กูหมดเลยไอ้พวกเหี้ย
ไม่ต้องตู้ไอ้เหี้ย
เกมนี้ เกมนี้ใครเร็วใครได้ไอ้สัสเกมนี้ใครเร็วใครได้ไอ้สัส
จะเลี้ยวได้พวกไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนตัวเองอีเวน
กูโดนเฮียโชว์แม่งแย่งบ่อยเลยไอ้สัส
เขาเอาตัวรอดไปอย่างดีก็เรียกน้อง
ดีเปล่าไงเหี้ยอาจช่วยเพื่อนในอย กูถึงก็ต้องวิ่งกลับไป
อ่า
เฮ้ยเตเตเตมานี่ดิเปิดน้องใหม่รับน้องใหม่เข้าตู้ดิเข้าตู้ดิ
เออเตะ มันต้องเข้าตู้นี้เพื่อนมันจะได้ของ
เออเข้าตู้นี้ดิ ไม่ได้ของ
มันจะมีตู้ที่ได้ของด้วย
เข้าไปเอาตู้ดิ เร็ว เข้าตู้เร็ว
มันเอาตังค์ไอ้สัตว์มึงเห็นอะไรบนขวางมาเตะนั่นคือพวกของใช้อ่ะมึงลองเข้าไปมึงจะได้เพิ่มขึ้นมาเว้ย
เออเร็ว เออ เร็วเร็วมันจะมาก่อนเร็ว เสียเวลาเร็ว
เปิดรับน้องไปเออไปเลยกูมี 45 อันแล้ว
พวกกูเข้าแล้ว กูเข้าแล้ว
มึง ยืนบอกดิ ยืนบอกดิ ไม่มันจะเป็นมันจะมีของแหลกของอะเพื่อน
เฮ้ย เออ
พวกกูหาของได้เร็วกันอยู่แล้ว
สีม่วงๆด้านไหนตู้คืออะไรวะไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อใจพวกมึง
เอาไปเหี้ย เอ้า เอ้า ต้อง
พวกกูเข้ามาหมดทุกคนแล้วเหลือแต่มึงยังไม่เข้า
เอา มึงดูตู้นี้ดิตู้นี้มัน
มันเข้าไปแล้ว
มีของ
มันเข้าไปแล้วเอามันออกมา
ก็
กูบอกแล้วว่ากูไม่เชื่อใจพวกมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
สวยวะ
พวกกูโดนรับหมดแล้วนะเว้ยพวกกูโดนทุกคนแล้ว
รับน้อง รับน้อง
เฮ้ยอย่าหันหน้าใส่มันอย่าหันหน้าใส่มันอย่าหันหน้าใส่มัน
เออ เออ
รีบมาเร็ว
เอาพยายามเอาออกเพื่อนกลัวเตะตาย
อะ
เฮ้ยเชี่ย
แต่แล้วเพื่อนกูเหลือ40แล้วไอ้เหี้ย
เออเหลือมันหน่อยเพราะมึงรับน้องไอ้เหี้ย
น้องพ่อไงเหี้ยรับน้องฆ่ากูก็ตายไอ้เหี้ยเวรไอ้สัตว์
ไม่ใช่เพื่อนมึงได้ของปะ
เออ เอา เหี้ย
กูเหี้ย อุ้ยเรียบร้อย
มันบิดห้องไอ้สัตว์กูโดนรถเลยไอ้สัตว์ไม่ได้แก้ไอ้เตะเลย
แต่เหี้ยเตะเขาไปแล้วก็
จำตานทันไหมล่ะไอ้ควาย
นี่จัดไอ้ห้องอะไรเนี่ย
อุ้ย มันไอ้ที่ต้องลบโปรแกรมนั้นปะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ที่รับหนาปะเอ้ยเตะ
เตมายัง
เตะเตะ
ดีๆนะเพื่อนตกนะเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยตก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
หาตู้
ไอ้สัตว์
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนก่อน มันมาแล้ว
ไอ้มึงตายตายไอ้เหี้ยตายไอ้ควายเหยียดแม่ง
ไอ้เหี้ยของไงขานี่มันยัง หลอดปะ
เกือบตายสัสหาตู้ทันพอดี
เฮ้ยเจอตัวเหี้ยนี่ด้วย
พวกมึงอยู่ไหนกัน พวกอยู่ไหนกัน เอาหลงทางไอ้เหี้ยเลือดกูยิ่งน้อยอยู่ไอ้สัส
หาของ
เอ้ย
ไฟ
กูรอ
พวกมึงคือ
กูจะหมดแล้ว ไฟกูจะหมดแล้ว
พวกมึงคือรุ่นพี่นะเฮ้ยไอ้เหี้ย
อยู่ทางไหนเนี่ยไม่เคยเจอแบบนี้ไงไอ้สัสมึงอยู่ไหนกันนี่
คือรุ่นพี่นะเฮ้ย
เออกูเคย หาของอยู่เพื่อน
มึงจะพารุ่นน้องตายไม่ได้นะไอ้เหี้ยนี่
บ่ไม่ทางบ่ไม่ทางเพื่อน
ว่าไปอีกทางหนึ่งวะ
นี่ก็เขาของเดี๋ยวกูตายโฮงเลยเหี้ย ไอ้กูตก
ฮะตายเหรอ
เพื่อน
ตายเหรอ
กูแตก
กูไปแล้วกูจะไปต่อไงล่ะไอ้สัตว์
แม่นเพื่อนกูแตก
มาเพื่อนเราต้องฆ่าตัวตายแล้ว
เย้ยเพิ่งเก็บของ
เราต้องฆ่าตัวตายแล้วเพื่อน ปิ้ว
เพิ่งได้ของไอ้เหี้ย
เฉิมแต่ก็ยังไม่ได้ตายคนแรกไอ้เหี้ย
ปวดโรย
กูเจิมแต่กูไม่ได้ตายคนแรกกัน
พร้อมยัง ไปนะพร้อมยังไปเลยนะไม่สนนะ เปิดประตูเลยนะ
ไปเลยไปเลย
จะเปิดประตูเลยนะ
พูดให้ลูกหลานฟังได้ผมไอ้เหี้ยว่า
เตะเตะเตะตู้นี้ดิเข้าตู้นี้ดิ
เอาของเผื่อ
ตู้นี้ดิ
ไอ้โชว์ กูจะบอกอะไรมึงให้นะเดี๋ยวเวลาไอ้สัตว์ไป
ไป ไฟแดงว่ะ
ไม่ใช่ละกู
อันนี้อะใช่
ไม่ใช่ละ
อันนี้อะใช่ แล้วไหนตู้
มีคนตาย
บ่มีอะไรนะ
ฮะ พวกมึง
อะไรวะ
ไม่ใช่ ใครมีไฟฉายมาดิมองไม่เห็น
ตรงเลยเพื่อนเดินตรงเลย
เฮ้ย
มันต้องเปิดนะต้องใช้คีย์การ์ดเปิดบอกกันเต็มมาดิ
มึงอยู่ไหน
ข้างหน้านี่แหละตรงนี้แหละทางเรื่องมามันเดินบนทำไมกลับมา มาเปิด นี่ตรงหน้าข้างหน้าตรงไปเลยมันจะมีตรงเปิด เปิดดิ
โอ้ยสัตว์กดกลางกูก็กดจิ้มจิ้มอยู่ตั้งนานนี่เบน
ลงน้ำอ่ะต้องลงน้ำอ่ะ
เอ้ย อะ
ลงน้ำเปล่า
โอเคมัน หมอบไป
มาแม่เต
ไม่ลงไม่ลง
ก็ทิ้งมึงนะ
ไอ้เหี้ยเล่นโคตรลำบากบอกให้ กว่าจะกดจิ้มแต่ทีละอันมึงก็ต้องเลื่อนเมาส์ลงเฮ้ย
อันนี้ใช่อันนี้ใช่แล้วตู้อยู่ไหน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตู้ ตู้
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 อ้า
กูตาย หวยมีตู้อันเดียวเองปะนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
มันด่ากู
เฮ้ย
จริงจัง ใช่ปะ
ไอ้เพื่อนมึงเอาตู้กลางเพื่อนกูเอาตู้ซ้าย
ใช่ปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันบ่มีเต
ไม่มีเหี้ยอะไร
มาเพื่อน
มึงวิ่งไปดิ
<laughs> แกไอ้ยาไอ้เอ้ยตัวเฮียอะไรนี่
มัน
บ่รู้ว่ะบ่ยุ่งนำเลยว่ะ
ไม่มีกูไม่มีกูให้มึงสอนนะไอ้สัตว์ไม่มีนะไอ้เหี้ยไปแม่งสว่างสว่าง
ดำน้ำเปล่า ว่านี้ไม่ใช่ละ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดอก
มาจับจับมาจับไม่รู้ซ่อนตู้ อ๋อครับผม
อะไร
ไปเถอะ
ไม่มีใครตายครับ ของเดี๋ยวนี้มันเบบีโอ้ย สัตว์เลย
เตเอาอีกตัวปะ
อีตัวป้า
เล่นบ่อยจัง กลัวนะ หาตู้รอเลย
ได้น้ำเหรอ มีน้ำ เออไปไปไปห้องนี้ไม่มีตู้เหี้ยห้องนี้ไม่มีตู้
เฮ้ยห้องใหม่ห้องใหม่ยาห้องใหม่วะ
แล้วว่าเพื่อน
โอ้ยครบสามตู้เลยเหี้ย
โอ้ยเอาตี ตีไปไหนตีอยู่ไหนตีอยู่ไหน
เตะมากูแล้ว
เอาเลย
แต่แล้วแต่ดวงมึงอะถ้ามึงไปเจอไอ้เหี้ยหนวดอะมึงก็ตายแค่เท่าไหร่
อันนี้อ่ะใช่
เฮ้ย
ไม่รู้กูเข้าตู้แล้ว
เอาไอ้สัตว์ เอ้า เอ้า
เอ้ายา
เอ้า
ได้ตู้ยัง
เอาไอ้สัตว์เอ้ย
ตายไหม
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ตายดิ หาไปว่าใดมันต้องใช้คีย์การ์ด
มันต้องเข้าตู้หลังนะ
เอ้ยมึง เอ้ยมึงเรียนก่อนเลยมึงเรียนอะไรกัน
อย่า
หนึ่งไม่สน
อย่าไม่กลับตู้เดิม
หาที่ตายกัน
เฮ้ย ใครตายไว้สัส
เราต้องหาคีย์การ์ด
เฮ้ยอะไร
ให้มีคีย์การ์ด
เออใช้คีย์การ์ด ไม่มีแล้วโชว์มึงอยู่ไหนมึงมีไฟฉายนะ
ไปใช้กูหมด
อย่าบอกนะโชว์มึงไปหาฆ่าตัวตาย
บ๊ายบายเพื่อน
เอามึงหาฆ่าตัวตายจากไหนอีก
หาตู้ปลาหมึกกันที่น้อง
กูเขาไม่ได้ตัวม่วงอะนะ
แล้วก็โดนด่าอีก
เอ้ย achievement เพื่อน
โอ้ยเออเออต่ำต่ำ
ไปนะเพื่อนบ๊ายบายตีใกล้ตายแล้ว
คีย์การ์ด ยากชิบหายกูบอกให้อ่ะไอ้เหี้ยตรงกูอ่ะ โคตรลำบากไอ้เหี้ย
สู้ๆเพื่อน
ไปกระพริบเหรอวะ
เฮ้ยตะเกียงมันใช้โอ้ยสัตว์มันใช้ได้ไม่นานนี่
<laughs> ออกเถอะออกเถอะ
บ่มีบ่มี ร้อนละร้อนละ จริงจังอยู่แล้วดีวะ
อันนี้อ่ะใช่ละ
เฮ้ย
อะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้สองตู้กูถาม
ไปตู้หลัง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 เร็วๆ ทันไหม
จะว่ากูหลอดแค่ละทัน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 ไอ้เหี้ยพอมาสองตู้เจ็ดแม่ง
ทันไหม
ป่วยเกือบตาย
เฮ้ยมันทางยาวอ่ะเอ้ยเอ้ยระวังนะเฮ้ย
เอ๊ะ ไอ้สัตว์
เอามีวาวปะมีวาวปะ
โดนอะไรวะ
เนี่ยไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งจะตายใจเย็นใจเย็นหาวาวดิ
โอเคโอเคโอเค โอเค
เจอวาวเปล่า เจอวาวเปล่า
นี่นี่ข้างหลังเอาไม่ใช่ ใช่ป่ะนี่ ใช่ป่ะ เอ๊ะ
เห็นน่ะกูไม่เห็นวาวไอ้เหี้ยโชว์มาจุด
หมอบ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  หมอบมา หมอบมาเออ
เอาเหรอ
เฮ้ยบอกจุดกูก่อนกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนก่อนไอ้สัส หมอบหมอบหมอบเออ
กดหมอบกดหมอบ ชิวดีวะ ไอ้เหี้ยชู้ไอ้ กูแตก กูแตก
เอาไอ้เหี้ย
กูแตก กูแตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยโชว์ไอ้สัส
ไอ้สัตว์ขโมยแล้วใครเลยเคยได้
กูบอกกู บอก ก็ไม่บอกว่าจะแย่งกูเพื่อนกูจะไปหาอันอื่นกูไม่หาอีกไอ้เหี้ยเตะกูเอาไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
แม่งอ่ะ เกมมันโคตรใจ
ไปต่อสักแป๊บหนึ่งค่อยไปหามัน
เล่นเล่นเล่นเลย
ไปแบบใหม่นะทีนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันต้องหาคีย์โชว์
ก็ไปขดตู้กันสักคนนะไอ้เหี้ย
มันน่ะคนละหน้าสิวหน้าขวาที่เวน
เป็นไง
อ้าวนั่นไง
โอ้
ไอ้กล้วยเด้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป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  ไอ้สัตว์เข้าไปหาตั้งนานอยู่ในตู้ดิ
แม่ง ไอ้ถูกมา อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ผีเฮ้ยเรียบร้อยกูเตะตายกูเตะตาย
อ้า
เตะไม่ให้ลบเลเซอร์เพื่อน มึงออกมาเลยเพื่อนมึงบ่เป็นไรถ้ามันยิงมันก็จะยิงไอ้ เออมันพิโชโดนอะ ฉีกมันเอ้ยจะ โอ้โห ได้มันจะได้
โชว์
อะ
โชว์ โอกาสสุดท้ายแล้วกูโดนอีกทีหนึ่งกูตาย
ไอ้เหี้ยอ้าว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ยา
โอ้ยไป อืมกูรอดไอ้เหี้ย
อะ โอ้ยระวัง
ดีไปทดลองที่ห้องไหนน่าสุดน่าเข้า
โชว์เลือดเหลือครึ่งทาง
ขวาร้ายใช้ดีเพื่อนขวาร้ายใช้ดี
ซ้ายซ้ายไม่ดีโชว์ซ้ายไม่ดี มึงเชื่อ หน้าก็ไม่ดี
หน้าดีหน้าดี
เฮ้ย
ดวงกูเพื่อนดวงกู
ประตูมันมีกี่อัน โอเคเฮียมีอันเดียว
ตัวไฟ
เฮ้ยโชว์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 
พี่ตู่เต้พี่ตู่เต้
ไป
โอเคโอเคออกตู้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 ไอ้เข็มไปซอยเต้ไปซอยเต้เต้มแตกนะ
แตกดาได้
อ้าว อ้าวเรียบร้อย